มีบ่เนาะ บักม่วงมีอยู่บ่
เด้เด้เด้เดี๋ยวสิไป
อุ้ยเฮนดี้
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ขึ้นได้บ่บัดนี้ ขึ้นทางไหนล่ะ ขึ้นได้บ่เนาะ
ขึ้นทางนี้บัด
เอาขาอีหลังกำตาก้าวขาขึ้นเลยเอาขากัดขาไปเลยกล้อง ต่อเกือบนะลูกต่อเกือบต่อเกือบเออ
เป็นบักดานขายซุมื้อเนาะ
ครับ ครับ
จับอีนั่งเลยเด้
เออจับ จับข้างในกันเลย โอเค
ดังมาดังมา
สอง action เจ๊ยัง
เว้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวนะเมื่อย ฉลามมองนั่ง อืมเออ โอ้เกือบพูดอะไรเนี่ย เอา เอา อีหลาอีหลา
นะ
มามาลงมาลงมา
เป็นยัง
มาเอาเงินไป ซื้อเสื้อผ้าให้ลูก
เฝ้า
ไป
ลงมานี่ซะก่อนนะ
เออเรื่องเรื่องเรื่อง เอาลองกูอีกว่าน่ะ ลงมาลงลงมาลงมาลงมา
ลงไปยังนอกแบบ
เออ เว้ยลูกเต้าเราไผ่มานี่
นี่ยังพะยัง
พัดนะจังนั่งลงมาเจ้ากดแล้วบ่ เจ้าพอดบ่กิน
ไปจังไหนมาจังไหนก็มาขึ้นต้นม่วงของแก
ก็อยากเนาะก็เลยมาเอา
เอออยู่ปอไหนแล้ว
อยู่
ปหก
จ้ะ
อ๋อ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  เป็นไงเงินห้าร้อยเด้อ ไปซื้อ บักม่วงมาละลายไปซื้อเสื้อผ้าใส่งามๆลูกเด้ออย่ามาขึ้นอีกเด้อไปเอา
แม่แม่แม่
ขอบคุณจ้าพ่อใหญ่
ซื้อกางเกงในมา
ชุดจอจองเรียนบ่
เออ
ไปเด้อยายปีแสกปีแสกปีสาแล้วอย่ามาขึ้นกันยี่อีกไปเอา
ขอบคุณจ้าพ่อใหญ่
เออไป โอ้ลูกเต้าเราไผ่มุกยายปีแสกปีสาวเราบ่หูจักความ กางเกงในก็บ่ใส่
ครับ action
ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด โอ้ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด นี่บ่ อีนางมันมาขึ้นต้นนี่บ่ได้เงินห้าร้อย มึงเสียเก้า อยู่นี่เด้ออย่าไปใส่ในกระเป๋า มา มาลักหากูสงสารละคน ขึ้นทางใดน้อบาด เกิดมากูก็บ่เคยขึ้น เอียก พากูเละซะละ มีพ่อหมากบ่น้อ
คัด
เห็นคนขายไก่ก็ขัน
อะไรอยู่ละ เอาเงียบแล้วบาด
โอ้ยห่อนเด
เรคค้อร์ด
Record ห้าสี่สามสอง action
มีไหมน้อมะม่วง
เอ้ยอ่อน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 
เอาไม่คือบ่ดัง
มันเปิด เอ้ยเป็นจังไหนเนาะ นี่ ยากจะยาก ตัวมือนี่เฟียกกันเลย่
พี จ้า พี่ ชวนตัวแก้วนี้
เอายาย
เอา
เจ้าขึ้นไปยัง
โอ้ยห่อน ขึ้นเอาบักเผาจริง
คัด
ชวนตัวแก้วนี้เห็นโอ้ยหมดลูกกูชนะบัด ว่าแก้วได้
ยาย
ไอ้มาขอฮะ
ยาย เจ้าขึ้นไปยัง
คุณมาเปิดก๊อกน้ำที่
บ่ ลงมาลงมาเข่าแล้วเมื่อกี้ตกบันไดอีก
ไม่
หัวตกบัน
เท้าแล้วก็กินบักม่วงเป็นเด้
บ่ตกมาตกมาแขนที่หัก
ฮะ
ลงมาแขนที่หัก
แขนหักกับใครก็ดูช่วงหักอยู่ดอก
เอออันเดียวกันละมามาลงมาลงมาโอ้ยเนาะ
บ่
เจ้าขึ้นไปได้เพราะมะม่วงอ่ะ
บ่ทันได้อยู่
โอ้ลงมาลงมาลูกหลานนี่คือบ่บอกมันมาขึ้นไหน
มันมาขึ้นแล้วมันบ่ได้
ผมบอกโอ้ยลงมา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 
โอ้ยกูลงแนวใดเนาะบาดเอาหัวลงก่อนให้ขาลงก่อนเนาะบาด
ลงมาลงมาโอ้ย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  ค่อยค่อยค่อย
เห็นบ่
เออ
เห็นยายบ่
เห็น เห็นข้างในเห็นเต็มตาบุละ
บ่
อืม
เห็นยายนี่นะ
มาเห็นได้นั่นแหละ
โอ้ยเดียวหมดแล้วนะกูนี่
ยังเดียวอ่ะ
ขา
โอ้บอกลงมาลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาอยู่ว่ะลงมาลงมา
ถอยไป
ค่อย
เดี๋ยวโควิด
อืม ลงมา เออ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่
ความสูงสองพันฟุต
สองพันคนจะไหนสองเมตรหนึ่ง
โอ้ย
ไปจังไหนไม่จังไหนของมันขึ้นต้นกันนี่
อยากกินบักโสม เม่นบ่มาหาฉันได้แล้วนี่
อ๋อนี่เงินสิบบาทเนาะ ไป
เอาคือให้สิบบาท
ไปซื้อใบมันโกน
ว้าย บัตรลูกหลานกูมาคือได้ห้าร้อย
อันนั้นเด็กน้อย
บัตรยายคือให้สิบบาท
ดีแล้วจะได้สิบบาทก็ไม่ได้หาบาทกับบุญหัวแล้วออกไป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 
มึงสองมาตรฐานที
ไม่จะถามเยอะละไปไปไป
เฮ้ย เออ
ไปข่อยยังนอน
แสดงว่ามึงสองเบิ่งบ่
เมื่อก่อนมึงจะไหนเป็นตาข่อย ไปไปไป ไปกวนออกดีๆเด้อ
โกนหยัง
คนไหนไม่กวนอ่ะ
หนวดบ่
เนี่ย ไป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 
บักจังให้เอ้
ผมมีหรอก
ย บักม่วงก็ได้กินแถมได้สิบบาทอีก
อืม
โอ้ยกูวางก็เงินห้าร้อยกูสิได้อยู่เนาะ โอ้ยกูสาซื้อ
อย่าลืมเด้อไหนไม่กวนนะนะ มันอะไรสามบาทนึงอีกแปดบาทมันเหลืออยู่ดอกไป
บ่
อืม
ทองสิซื้อสามบาทเหลือแปด
เหลือก็ได้
ครับ